หลายคนเข้าใจว่า ลบแอป เพียงถอนการติดตั้งแค่นั้นก็เสร็จ แต่รู้หรือไม่ การลบแอปหรือการถอนการติดตั้งที่ถูกวิธีนี้ทำอย่างไร สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาลบ application ต่างๆ ที่เราติดตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถือนะคะ อย่างหลายคนเนี่ย เวลาที่เราจะลบแอปเนาะ เราก็แค่กดไปที่แอป กดค้างนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดค้างแบบนี้ปุ๊บ มันจะเด้งคำว่าถอนการติดตั้งขึ้นมา หลายคนก็คงกดไปที่คำว่าถอนการติดตั้ง แต่แต่การถอนการติดตั้งแบบนี้นะคะ ยังไม่ถูกวิธี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันยังมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เป็นวิธีที่เราสามารถลบ application ที่ถูกวิธีเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการลบ application หรือการถอนการติดตั้ง application ที่เราติดตั้งไว้ในมือถือเนี่ย สามารถทำได้อย่างไร อันดับแรกให้เราไปที่การตั้งค่า จากนั้นไปที่ application ส่วนบางคนอาจจะไม่ขึ้น application ก็อาจจะเป็นการจัดการแอปอย่างนี้นะคะ ก็กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาก็ที่ไปที่ตัวจัดการแอป จากนั้นก็หา application ที่เราต้องการถอนการติดตั้งค่ะท่านผู้ชม อย่างของน้ำน้ำจะถอนการติดตั้งเกม เดี๋ยวหาเกมก่อนนะ เกมอยู่ไหนเอ่ย อ่า เจอแล้ว เจอเกมแล้วให้กดแตะเข้าไป พอเรากดแตะเข้ามานะคะ อย่า อย่าเพิ่งไปกดคำว่าถอนการติดตั้ง เพราะมันยังไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องที่สุด ให้ทุกคนไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลก่อนค่ะ พอเราเข้ามาที่จัดเก็บข้อมูลแล้ว ให้เรากดคำว่าล้างข้อมูล แล้วก็กดตกลงแบบนี้นะคะ พอกดล้างข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้เรากดออก และกดถอนการติดตั้งค่ะ แล้วก็กดตกลง โอเคค่ะท่านผู้ชม เพียงเท่านี้นะคะ application ที่เราติดตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถือ ก็จะหายสาบสูญไป เพราะว่าเราถอนการติดตั้งแล้วเนาะ แล้วก็ลบข้อมูลไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ